สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมอง สังคมไทยด้วยความ จะว่าเป็นห่วงก็เป็นห่วงนะ รู้สึกว่าเราจะสับสนอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับศาสนาพุทธ นะ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความเชื่อเนี่ยการรักษาโรคเนี่ย ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่การที่เอาพระพุทธศาสนามาอ้างเนี่ยมองดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ก็ ใช่ไหมเราจะเห็นแล้วมีการรักษาโรคโดยใช้ที่กำลังเป็นข่าวอยู่นะครับ คือรักษาโรคด้วยคลื่นพลังพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในการรักษาโรคต่างๆนะคือผมไม่ได้บอกให้เชื่อผม และไม่ได้บอกว่าให้คุณ ไม่เชื่อเรื่องนี้ คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมจะบอกว่า ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยเราต้องมีสติคิดพิจารณานิดนึงนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามองเรื่องปาฏิหาริย์จนกลายเป็น กลายเป็นความ เชื่อปฏิเสธการรักษาโดย วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ซึ่งมันก็เกิดผลเสียนะครับ ก็อย่างสมมติเลยนะ ผมจะพูดง่ายๆว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนจริง แล้วก็เป็นบุคคลธรรมดา พุทธเจ้าไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นเทวดานะครับ มีกายเนื้อเหมือนเรานะครับ เป็น พระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะใช่ไหมครับ แล้วก็พระนางสิริมหามายา ซึ่งท่านก็เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเพียงแต่ท่านค้นพบทางสว่าง ค้นพบการตรัสรู้ที่จะต้องไม่กลับมาเกิดอีก ท่านเป็นคนธรรมดาเหมือนเรานะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจ็บปวดเหมือนเราทุกๆคนนะ ผมก็จะบอกว่าถ้า พระพุทธเจ้ารักษาโรคได้ ท่านจะมีหมอประจำตัวไว้ทำไมครับพระเจ้าเนี่ยมีหมอประจำตัวคือหมอชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งเวลาพระเจ้าเนี่ยไม่สบายเจ็บป่วยเนี่ย ท่านจะให้หมอโกมารภัจจ์เนี่ยชีวกเนี่ยโกมารภัจจ์เนี่ยรักษานะครับ แล้วโรคบางโรคเนี่ย หมอชีวกก็ไม่ได้รักษาให้พระองค์หายขาด พระศาสดาของเราเนี่ย เป็นโรคปวดหลังตลอดชีวิตก็รักษาไม่หาย คือมันเป็นกรรมเก่าที่ท่านทำเอาไว้นะครับ ต่อให้เป็นพุทธเจ้าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยหนีกรรมไม่พ้นนะครับ ท่านก็มีเศษกรรมจากตรงนั้น ทำให้ต้องเจ็บปวดด้วย โรคปวดหลังนะครับ ทีนี้มันก็กลับมาที่ว่าถ้าพระเจ้าเนี่ย รักษาโรคได้ ท่านจะมีหมอชีวกโกมารภัจจ์ไว้ทำไมนะครับ ท่านก็รักษาตัวเองไม่ดีกว่าหรือ ดังนั้นก็จะบอกว่าก่อนที่คุณจะเชื่อเลยอ่ะคิดพิจารณานิดนึงนะครับ ซึ่ง ไอการที่พุทธเจ้าทำอะไรเหนือคนธรรมดาเนี่ย เรามามองอีกมุมนึงนะครับ คุณเคยเห็นนักกีฬาไหมครับ นักกีฬากระโดดสูง นักกีฬา วิ่ง นักกีฬาที่ทำอะไรมากเกินความความสามารถของมนุษย์ เพราะว่าพวกเขามีการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ เขาก็ทำได้ พุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน พุทธเจ้าเนี่ยท่านก็มีการฝึกฝนมาหลายๆอย่าง ท่านก็ยังทำทำได้ที่เกินกว่ามนุษย์อย่างเราเราจะทำได้ในทั่วไปนะครับ แต่เรื่องการรักษาโรคเนี่ยลองฉุกใจคิดสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ท่านรักษาโรคได้ ท่านจะมีหมอชีวกโกมารภัจจ์ไว้ทำไมนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับก็คือ อาการป่วยก็คือการป่วยนะครับเราก็ต้องรักษาอย่างถูกวิธีไม่ใช่ว่าใช้คลื่นใช้พลังจากตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่ง ผมผมบอกไงผมมองด้วยความเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะการโยงพระพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องนะครับมีการใช้คลื่นของพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่า ถ้าเราไปเชื่อสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้เสียเวลาในการรักษาที่ถูกวิธีนะครับก็ฝากเตือนกันไว้นะครับฉุกใจสักนิดหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้า คือบุคคลธรรมดาเหมือนเรานะครับมีกายเนื้อมีเจ็บมีป่วยนะครับเมื่อท่านป่วยท่านก็ต้องรักษา แล้วท่านมีแพทย์ประจำตัวก็คือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับโอเคครับฝากไว้แค่นี้นะครับ